เค เจ็ด พื้นที่นาดอน อายุ หนึ่งปี ก็อีกเจ็ดเดือน ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ เท่าไหร่เนี่ย สามนิ้วกว่าๆเนาะ สามนิ้วขึ้น ถ้าแปลงของใครที่มันเตียนๆเนาะหญ้าไม่เยอะ ก็ เวลาฝน ตกเปียก พื้นดินเปียกเยอะๆพอสมควร ค่อยเอาปุ๋ยหว่านนะครับ ปุ๋ยหว่านไม่ต้องไถก็ได้ทุกท่าน เพราะอะไรเพราะว่า มันจะเข้าฤดูฝน เพราะมันเป็นนาดอน อันนี้พอถ้าเราไถดินมันจะฟู พอดินฟูแล้วก็เดี๋ยวไม้มันจะล้มเนาะ เพราะว่ามัน มันโตมันสูงเกินอายุไป เวลาลมฟ้าลมฝนมากลัวมันล้มกลัวมันโค่น นี่ก็หน้าสี่แล้วดิ ก็สวยงาม ตามท้องนา อู้ใหญ่ เออ ว่าอยากพากเลย เค เจ็ด นะครับ